เครื่องตัดหญ้า gx35 นะครับ เพราะสาเหตุอะไรนะครับ น้ำมันขึ้นวาล์วเปียทั้งเครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เพราะสาเหตุอะไรนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ถอดน็อต กรอบตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ น็อตตัวเดียวเองนะครับของ gx35 แล้วก็ถอด น็อตสองตัวนะครับ ถอดน็อต ฝาวาล์วบนนะครับสองตัวออกมาเลยนะครับ ท่อ วาล์วตรงนี้ด้วยนะครับ ดึงออกมาเลยนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นเลยนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวมาดูเพราะสาเหตุอะไรนะครับ และผมได้ดูไอ้ข้างในเครื่องแล้วนะครับ ที่ ห้องเครื่องนะครับ ลูกปืน ข้อเหวี่ยงไม่ได้คัดตลับ ลูกปืนออกนะครับ ไม่เป็นอะไรนะครับ ตรงนั้น ตรงนั้นแก้ไขได้แล้ว แต่ว่าตรงนี้นะครับ ลูกยาง วาล์วตรงนี้นะครับ จุกวาล์วตรงนี้ต้องออกเปลี่ยนนะครับ มัน มัน แข็งมากนะครับ หมด เสื่อมสภาพแล้วนะครับ คือเสื่อมสภาพต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ นี่อะไรเปลี่ยนนะครับ สมัยนี้ ของ หาง่ายนะครับ จะมี ล็อกตรงนี้นิดนึงเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เป็นรูอยู่ใส่ลงล็อก เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนปากกิมวาล์วด้วยก็ดีนะครับ มันก็เสื่อมสภาพเช่นกันนะครับ ต้องเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับ อะไรก็มีนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ แบบง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ประกอบได้เลยนะครับ ก็ประกอบได้เลยนะครับ เห็นไหมครับแล้วก็ใส่ ยึดน็อตเสร็จเลย ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ในการ แก้ไขเรื่องน้ำมันเครื่องขึ้นวาล์วเครื่องตัดหญ้า gx35 นะครับ เพื่อนๆจะได้เอาไปปฏิบัติได้เลยนะครับ